มาสวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม สองพันเจ็ดสิบบาทนะครับผมมาดู โอ้โห แปดพันแล้วอ่ะคนดูโคตรเวอร์นะฮะ <laughs> โอ้โห รัวๆเลยคนดู แล้วเข้า bet สี่สิบแล้วนะ ดู combo ดิ สุดจริงคนดู free game ไม่มาไหลนอกคือแบบ โอ้โห โคตรเอาอ่ะคนดูดูคูณสิบเจ็ดแล้วดอกนี้นะฮะ โอ้โห หวานเจี๊ยบดิครับผมเข้าอย่างนี้
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะ ร้านอาหารเลิศรสนั่นเองนะครับ ทุนสี่ร้อยนะวันนี้คนดู จัดกันเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะครับผมมาดูไป มาเลยวันนี้จะแจกเท่าไหร่ จะจ่ายผมเท่าไหร่คนดู มา ว้ย เอาดี โอ้โหเปิดแรกครับผมเปิดแรกเอาเลยนะครับผมดู อย่างสวยอ่ะ แล้วคือแบบมันมาจัดด้วยไงคนดู สองร้อยหกสิบหกบาทนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ แล้วยังไง scatter เขาต่อหรือเปล่านะครับผมดู scatter มาหรือเปล่าครับผมอือหือขาดไปหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม bet สามสิบเลยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม ได้ก็ถือว่าได้เร็วอ่ะคุณดูเพราะว่า อัตราการจ่ายมันจะเพิ่มเยอะขึ้นนะครับผม แต่ผมไม่แนะนำทำตามนะครับผม ถึงทุนน้อย bet น้อยก็ถ้าแบบจะแตกก็คือแตกนะคุณดู อืม อืมเห็นไหม เห็นไหมคนดูของแท้นะครับผมดู <laughs> ของจริงอยู่แล้วนะครับผมท่านผู้ชม หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผมคอมโบนี้ สวยจัด แล้วยังไงนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โห สวยจัดท่านผู้ชม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนี่ครับผมมาดู มาสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับผม เอาเรื่องนะครับผม โบ๊ะโอ้โหโอเคสวยเลยนะฮะท่านผู้ชม สวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่ บาทนะฮะ มาสวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชม สองพันเจ็ดสิบ บาทนะครับผมดู โอ้โห แปดพันแล้วอ่ะคนดูโคตรเวอร์นะฮะ <laughs> โอ้โห รัวๆเลยคนดู แล้วเข้า bet สี่สิบแล้วนะ ดู combo ดิ สุดจริงคนดู free game ไม่มาไหลนอกคือแบบ โอ้โห โคตรเอาอ่ะคนดูดูคูณสิบเจ็ดแล้วดอกนี้นะฮะ โอ้โห หวานเจี๊ยบดิครับผมเข้าอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกเกินไปนะ <laughs> ของจริงเลยอ่ะท่านผู้ชม มาดีจัดเลยอ่ะ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมดูนะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ทุนสี่ร้อยแตกหมื่นนะครับผมก็ถือว่า สุดยอดไปเลยนะครับผมมาดูนะฮะวันนี้นะครับสำหรับเกมร้านอาหารเลิศรสนั่นเองนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.
And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.